Out their numbers.
อะไรวะฉากเมื่อกี้คืออะไรบอกฉัน
อะฮิ
เฮ้ยนี่มันไข่โคนเอ้ยไข่ข้น
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
บ้ากระจา
รีโหลดิ
ตากระจา
อายกับจัง ไอดอนเก
มึงเก๋พี่ไปไหนวะไม่เห็นมีเลย
One enemy remaining.
เอาเอาจะ
พลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยว
ข้างบน สอง
ยอ
ไอ้แคนไปยอนสอง
แล้วฉันก็เจอมังกร
เฮียกูจูพี่ตั้งนานมันไม่
นอนแผ่ละแอะนอนแผ่ละแอะ
เอ้ยอันเซนบิมบอมบอมบิมบอมบอมบิมบอมบอมบิม
One enemy remaining.